สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ยังเยกบาทเนี่ย สวัสดีครับคนน้อย
สวัสดีครับ
หาเก็บยังบาทสวัสดี น้านายสวัสดีพี่บัว ยังอยู่นะพี่บัวลำลำปาง อ่ะ ยากาศยางานเนิบเนิบ
เออ
แงะ ไว้ปันวอก
เนี่ยสาวใบปันวอก
เจ้าของเตี๋ย
เมียน
แล้วเราบอกนี่
แล้วแล้วครับ
แล้วไปเอ้ยังบาทเนี่ย
หารับประทานอาหารตัว
ลงท่านเตี๋ย ลงท่านเตี๋ย
แล้วนี่เมียน
นี่พี่น้องครับเจ้าพอลงท่านครับพี่น้องวันนี้ว่ามีลงท่าน
ธรรมดาละ
ปวดพวกม่วงหมึกแตง
ได้บุญในทานเนาะ
ไปใส่บอดีไปใส่
ไปนั่นเดีย
ไปใส่
ไปลงทานครับ ไปลงทาน ไปวัดเขาวัดเขาวัดฮะ
น่ะเขาจะเอามาให้แล้วนั่นเขาจะเอามาให้
โอ้นี่ก็ได้กินซะอยากกินทาง เอ้ากินแล้วก็กินนมน้ำนี่นี่นี่เอ้านม ไม่ใช่แค่น
นี่พี่น้องครับ ที่เมืองหลังครับพี่น้อง ที่เมทีเฮานี่ครับ กำลังเก็บครับพี่น้องเอา อากาศ ที่มันดับก็เก็บเรียบร้อยพี่น้องเนาะรวดเร็วทันใจพี่น้อง หลังจากเบิ่งพี่น้องคนหลายบ่หลายเบิ่งเอาพี่น้องขยะโอ้ย คนได้คนหลายบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยอายะพูด พูดบังเขียว
เจ้าจักว่าอาญาเจ้าหูว่าของไผ่ คำไผ่เบา เอาคือว่าเป็นเอฟซีสาวน้อย บ่แม่น บอสเบ้าตัว สุดตุนวะสุดตุนเล่นมา สุดสังกะสีเจ้าบ่ได้เบิ่งดอกใครพูดว่าเจ้านางเมืองไผ่ จอบแต่แม่ค้าพี่น้อง น่าใช่บ่น่ะฟ้าเลยบ่นั่น อ้าวจัดปุ๊ก ไปไหนบ่นี่
บอกจะไปซื้อเรียบร้อย
ปวด
ยอด
ปวด เอาเอา มื้อนี้บ่ฟ้าวพี่น้องเพราะว่าพักแรมอีกแล้วครับ <laughs> หน้างานครับน้องเรือครับมื้อนี้ขอนแก่น เอาพี่น้องขอนแก่นเจอนะพี่น้องนี่ บรรยากาศเช้าตอนนี้อากาศโอ้มันขึ้นหนาวเนี่ย หนาวเสย แมนไอแข่งกันพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศนี่มื้อเช้าเนาะ โอ้คนหลายแห่งพี่น้องมาขึ้นโอ้ย หลายคักหลายเนี่ยเต็มเบิดที่พี่น้องคน นี่ครับพี่น้อง พี่น้องคนหน่อยคนหลายเบิ่งเราน้องขยะ ไอ้เงี้ยเราเมื่อคืนนี่ ผู้สาวก็หลายหลายพี่น้อง ตีขี้มาได้แมวดีนางพุ่มพี่น้องเบิ่งเอาผัว ว่ากว้างไงบ่ไงพี่น้องเบิ่งเอา เอา คือว่าอย่างแอดมินบ่แอดมินจ้างเดีย เอาตายแล้วเตียแอดมินจ้างนะโอ้ยบ่น่าเลยเอา เอายังอยู่อยู่เตีย จนเหลืองหมดแล้ว เอาไปไหน
ครับ
เป็นยังไง อยู่ซอดแจ้งเตีย
แม่นบ่ทันได้นอนเลยครับ
จากคลิปสรุปแล้ว มือละจักคลิปเนี่ยสิบห้าบรถ
ครับ สิบห้าบ่ลด
โอ้ยโอ้ได้ครับ ได้ข่าวว่าผู้ลังคนหมานไหม ได้ข่าวว่าผู้ลังคนหมานไหมอาจารย์ทีสวัสดีครับ คือว่าหมาน
มันครับมันตั้งสามหมื่นบ่
คือว่าสิเรียงงานเบิดแผนกไฟพี่น้องครับอาจารย์ที่ถือกันหมานมาไล่สองพันพี่น้อง เลี้ยงหมูกระทะสามพันหาโอเคปะ
โอ้ยการทุนไม่มุ่งแล้ว
แต่จนแต่ในมุงนะ
เอาโจ๊กขาแรงน้ำตัวนั่นๆ โอ้นั่นๆเนี่ยเบื้องหลังสิได้น้ำเพิ่น
เฮ้ยกันนั่นอะไรจะใช่เหรอ
เออเมื่อคืนนี่คนอาญาบ่
ผู้นอด
โอ้โหผู้สาวก็ได้หลายแต่ไอ้บัดซิดนะ
เงี้ย
แม่งเอ้ยกูเธอบ่เคยมานั่งเฝ้าไหม
เนี่ยวันนี้
นี่อันนครพนมกับอันเลยนี่นั่งเฝ้าพี่น้องไม่ใช่เอลดี
ไปจนไปพร้อมกันดิ
มานั่งเฝ้าที่นี่ไหม น่ะผู้สาวก็มานั่งอยู่หน้าห้างวิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังนะไอแห้งก็บ่ได้ พี่น้องแม่ค้าก็งามงาม เห็นไหม
โอ้ ข้างหน้านี่
อย่ามาว่าอย่ามาว่าเบิดซิดเบิดซิดเลย
เฮ้ยจานผมเห็นอยู่เลยแต่ว่าผมก็
บ่เห็นดิบ่เห็นดิพี่นางนั่งอยู่ทางหน้าพี่นางนั่งอยู่ทางหน้าบ่เห็นดิ
เข้าใจแต่ว่านัดเขามานัดกันที่ข้างซ้ายเด้อ
เขาบอกดิเขาบอกนี่บอกไงนัดกันข้างซ้าย
เพื่อนเพื่อน นี่พี่น้อง โอ้ นัดขางเพศผู้นี้นี่ขางธาตุไปหางัดธาตุ
ดีเลยไปนั่นมันมีคนรบกวน
นี่พี่น้องบรรยากาศบ่อนัวผมมวนกับพี่น้องยังมาเศร้า ผู้รายงานอดีตพี่น้องคนแสนแปด นี่ครับที่มาที่กับเก็บแล้วครับพี่น้อง จอผมเรียบร้อยแล้วนี่เอา เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป ไปหาคุยพุละ พ่อพ่อแม่แม่พุละ มีแม่ใหญ่หนึ่งนะขอจะบอกให้ฟัง เมื่อคืนนี้มีแม่ใหญ่หนึ่ง มากับหลาน พ่อนเนี่ย พ่อนเนี่ย ยายอยู่บนไหนยังแน่นจับแล้วมาตุ่มตุ่มนางหนาแล้วพวกอีพอเราเบิ่งโซ่แล้วเมื่อครับ
นี่ อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้พี่น้องอู้กังเสียงอาจารย์สร้างทุ่มทุ่มทุ่ม
จัดเต็มเลย
พออาจารย์ที่กดเก็บกดบ่เก็บกดงานกรุงเทพบ่พี่น้อง
มือนี้อีกมือก็ได้มือนี้ก็ได้โอ้มือนี้ก็ได้เพราะว่า
สรุปเมื่อไหร่
มือมือ
เออ
เพราะว่าได้ได้มือเพราะว่ามันงานเพื่อนเอาไม่อย่าง
งานหยัง
งานฟรี
คือหู
เพื่อนบอก
ผู้ใดเบา
คุณโบโยบอกเล่า
หูทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเจ้าของไหม
เรื่องเจ้าของบ่รู้เรื่องเลยโอ้ยเมียเมียโท้รมาโทรไปหาเมียกัน
โอ ย บวชโทรหาเมียเนาะ
โทรมาตอนเช้า
พี่น้องไอ้โทรหาเมียเบิดมือเบิดเว้นเอาจนแบตเบิดค่าคิง
แบดเบิร์ดค่ากิ้งเหรอ
นี่ครับพี่น้องเอา พูดพี่น้องคนเมื่อคืนนี่พี่
พี่ฮอดพี่พี่
อ้อมอ้อมอ้อมพูด
เพราะว่ามองนี่มันมองกลางมันเขาอะไรเด้เพราะว่ามันมีมันบังมี
เอาอย่างนั้น
เป็นช่วงดีก็ดีเจ้าจงทางมาอย่าง
เออ อย่างนั้นมึงด่ากันอาจารย์มีกันไรตัว
โอ้
พี่น้องพุ่นอ้อมพุ่นบ่พี่น้องพุ่นอ้อมสุดพุ่น
โหพูดมองรถแล่นบุญสุดใจบุญแล่นมามองรถไฟเลี้ยวนั่น มองหันเลยนั่น โคตรเกินตั้งมาแล้วตั้งมาแล้วมันอีกสองหัน
สามหมดแล้ว
ที่เหลือว่าผมนี่นี่หันหนึ่งนี่หันห้นึ่งนี่หันหนึ่งตั้งนี่ก็ได้ดูหันหนึ่ง
เอ ยพี่น้อง ไผถามนะนี่
บอกเอา
นี่พอท่านได้ถามเลยไหม
ตอบก่อนที่ไหน
<laughs> นี่ครับพี่น้องเอาจะได้กันโอ้เขาเองงานใหม่ๆมาเห็นนั่นนี่กับมวนนี่เนาะ
แมน
หายเมื่อยได้มันบ่
แมน
คนพี่น้องมันหลายปานนี้เนาะ
โอ้ดีใจน้ำ
พอใจบ่นั่นนี่
พอใจ
ภูมิใจบ่
แต่พ่ออีกมืออื่นมันม่วนดิ
ภูมิใจน้ำเพิ่นบ่
ม่วนแมนมันม่วน
ฟังถึงที่งานฟรีถ้าหมอลำเขาเจ้าบ่อันบ่มักบ่หยังเขาเจ้าก็บ่มาเด้
แมน
แม่นบ่
อันนี้บางแน่ป๊าดคุณเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวหลังบ่ได้แน่นมีอาหารแล้วไปไปลงท่านกินเขากัน
พี่น้องเอา ใส่ลงท่านมาเนี่ย
นี่เด้
ตอนนี้
ว่าแล้วพี่น้องเจ้าพอลงท่าน
นั่นเด้
วัตถุมงคลเหลืออยู่
ว่าเป็นจังไดพอนี่
แม่นหมดตัวนั้น
ยี่สิบหกครับจากหกสิบครับ
นี่ครับพี่น้อง
ก็หมดแล้วหมดเลยครับ
โอ้ แม่นบ่
ทาง คณะกรรมการวัดไม่ได้
แม่น
ให้พาเพิ่นกินก่อนเจ้าที่สันก่อนพาติ
สร้างนะครับ แต่ท่านพระครูวิโรวัฒน์
ให้ผ้า ให้ผ้าเพิ่นนี่ถ้าแตกก็น้องยังสัน
อดีต เจ้าคณะอำเภอนาด้วงท่าน
โอ้ เอา
ไม่ได้
สร้างไว้
นี่พี่น้องโอ้ยนี่ครับพี่น้อง
นะครับท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็เรียนเลยครับเหลืออยู่ยี่สิบหกเหรียญ
โอ้พี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องหน้าดวง หวังว่าสิมีโอกาสวาสนาได้มาอีกเนาะ
ครับ
แม่น
เป็น
มาวัดมาว่า
มาเพิ่
เหรียญ
บ้านเพิ่น
นจ้างอีกเพิ่นเห็น
ทองแดง
ผลงานนะฮะเพิ่นจ้างอีก
ครับ
เออ
ตอนปีหน้าเพิ่นเอาคำผุนแล้ว
มา
หลวงพ่อประกาศแล้วคำผุน
บอกเอาก็บอกว่าเป็นหยัง
หลังจากที่
สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ท่านพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเปลี่ยนสลับกันแหละเปลี่ยนกันแหละ สลับกันแหละ
ทางคณะญาติโยมก็จะพากัน
แต่ละคณะพี่น้องสลับกันพี่น้องนี่
กินข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ
เพิ่นมาขายหรือว่า
ทางคณะ
มาแจกกันนะ
จัก บ่รู้
ผู้
นี่ครับพี่น้องโอ้
มคณายกวัดก็จะเรียนเชิญท่านที่ได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรไว้แล้วมารับผ้าไตร
เพิ่นเอาลงท่านบ่ อีดีบ่
จำนวน
คนหน่อยลงท่านคนหน่อยมา
ประมาณสองร้อยกว่า
อีหยังครับนี่
ชุดนะครับแล้วก็ผ้าไตรรองผ้าไตร
ลงท่านบ่ อวยพรมันด้วย
เล็กอีก
อวยพรมันมึงด้วย
ครับเพื่อนำไปเวียนรอบ
ขอบคุณครับ
ขอให้เพิ่นอวยพรมันนะ
ศาลา
โอ้ยผมกับบ่เป็นครับ
การประเรียน
เด็กหน่อยนะครับให้กิน
นะครับสามรอบ
เล็กน้อย
ให้กินนะได้ให้เพิ่นกินนะ
แล้วก็ขึ้นมาเพื่อที่จะ
ดีได้มันรับมาเห็นงานผู้น้อยๆหนึ่ง
นั่งรอ ท่านที่รับผ้าไตรแล้วก็ขึ้น
เอา เอาแม่
ฮะ
มาหลังจาก
เพิ่นให้ได้นี่
เพิ่นให้เชาวะ
นั้นก็จะมา
ให้ดีบ่ครับ
รอนั่งข้างหน้านะครับ
โอ้ถวายพระ
ผ้าไตรใหญ่นั่งข้างหน้าที่จะรอเป็นแถวเพื่อนำถวาย
นั่น เพิ่นไปถวายพระกับตัวกันนี่ก็ได้ โอ้ยเพิ่นสิ
พระคุณเจ้าต่อไปครับตอนนี้
นมเส้นนี้ได้บ่ครับ
เหรียญ
มามามากินนมเส้น
นะครับซึ่งเป็น
เออเพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
วัตถุมงคลของท่านพระครูวิวงศ์วิวัฒน์เหลืออยู่ยี่สิบ
นี่พี่น้องบรรยากาศโอ้
หกเหรียญนะครับ
ขอบคุณเพิ่นแม่เด็กหน่อยนะก็ขอบคุณเพิ่น
เอาก็ต้องขออนุญาตที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เด็กเล็กเด็กหน่อยต้องขอบคุณเพิ่นตัว
เล็กน้อยเพิ่นไปไหนเพิ่นก็เอ็นดู
ครับช่วงนี้ก็มีคุณ แม่แอนนาพ่อแอนนาก็มาแล้วทีนี้แม่
เล็กน้อย โอ้
ขอจัก
แอนนา
นั่น
เออนั่น
นะครับสองร้อยบาทคุณแม่จอด
ขอสองอันได้บ่ครับ
ป
หมดที่หนึ่ง
บ่
าด
หนึ่งร้อยบาท
บ่บ่บ่เอาใส่กันได้ไหม
โอ
คุณยายลงหนึ่งร้อยบ
้
เออใส่นี่ก็ได้
าท
ข้าวหนาวถุงมาห่อรถ
คุณแม่จิ๋วอีกหนึ่งร้อยบาทก็ขอ
บ่เอาใส่
เพิ่นว่านั่นนั่น
อนุโมทนาสาธุครับพี่น้อง
ใส่นี่นี่บ่ครับใส่นี่ใส่กระเป๋าก็ได้ครับ
นะ เอา
พอครับโอ้
ก็ขยับเอากัน
ขอบคุณหลายๆครับ
นะทาง
อวยพรเพิ่นนะอวยพรเพิ่นนะให้เพิ่น
เอ
งามกันแล้วงามอีก
อ งามแล้วงามอีกรวยแล้วรวยอีก
ให้เพิ่นรวยรวย แม่น
ตอนที่หนึ่งเอาไปครับผมเอาที่สองก็ได้ผมไม่อยากได้ผมอยากผมไม่อยากผมออกข่าวครับ
ถ้าเพิ่นถึงแล้ววันที่หนึ่งเอาเอาสาวหน่อยมาอีกเนาะ
แมน
เอา
เอาทั้งสองวงเลยเนาะ
ครับ
แมนพอเรามาส่งเลยนะครับผมอยากมา
เอาช่วงนี้ก็คงจะได้เวลาแล้วหน่อยพี่น้องเนาะน่าจะได้
ม้วนไหล คนบักไหลหนึ่ง
ป้าป้า
เวลาแล้ว
ขอบคุณครับ
ป้าไปไป
ล่ะเพราะว่าคนตีละครั้งแล้ว
เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ
พอแล้วครับ
มันมันจะสาย ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็
ผู้ชายว่าเอาบ่
บ่ได้เอาครับบ่ได้เอาครับ
เอาไปปะเนี่ย
บ่บ่ได้เอา
เอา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 
บ่บ่ยังบ่กินเส้น
เอามาครับ
เอา
ไปเล่นหนาผมบรกล้ามันเกรงใจ
เอาเรียนเชิญเลยครับทางพิธีทางศาสนา
ไป
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
เอาครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง พระเจ้า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
พระเจ้าแจกถ้วยเดียวแต่เดียวสาม โคตรบ่ แถวบ้านมาเดินกินได้ล่ะ
บ่ได้กินไงกินเลยมีแห้งเฮ็ดเวียก
แถวบ้านมาเดินกินแถวบ้านมาเดินกินได้เนี่ย
บ่ได้ว่ากินไงเดี๋ยวนั่งกินก่อน
แถวบ้านข่อยเขามาเดินกิน
สแต็กก็ว่าโลดบ่ได้ยากดอกสแต็กแดกตับมันครบโลด
โลก
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมพี่น้อง
กินนี่ก็ได้น้องแม่เนาะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
เบิ่งเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official น้อง
เออสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง
อ่าโปรดติดตามพี่น้องมือเฮาเล่นอยู่น้องน้องแสง
เอ่อจังหวัดจันทร์โอ้ยดีใจ
ฮะ เฮาเล่นอยู่ไสนะ
แน่นอน
เออที่
ฮะ
น้องเรือบ่มือนะ
เพิ่นมานะครับ
แม่น้องเรือ
มื้อนี้มัน
เออน้องเรือ
ขอนแก่น
เป็นงาน
พี่น้อง
ขอนแก่นมือ
อุทิศ
พี่น้องครับ
น้องเรือ
ครับมันเป็นงานอุทิศก็เริ่มแรก
พี่น้องเอา นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่าก็ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องขอบคุณขนมจีนเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อไปครับบ๊ายบายสวัสดี
และก็ถวาย อ่าศาลา แล้วก็ถวายหอ